ผมจะเอารถดัมของคุณปู่เนี่ยฟุโซ่นะครับผมฟุโซ่นะครับคุณผู้ชม ไปทำการลองวิ่งดินดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับดัมของคุณปู่นะไม่ใช่ดัมคุณปู่นะครับผม ฟุโซ่นะครับมิตซูบิชิ10 ล้อแล้วกันนะครับผมจะเป็นยังไงจะวิ่งดินดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผม ไปเดี๋ยวเก็บกระบะก่อนแล้วกันนะครับ เก็บกระบะครับผมนะกระบะ ไปครับไป เลยครับไปลายมาลาย โอเค จอดกระบะไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอาฟุตโซ่ไปทำการเอาวิ่งดินก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับน่าจะวิ่งกับคุณปู่นั่นแหละครับผม ไม่ได้ต่อจอยด้วยซ้ำนะครับวันนี้ก็ งมปลาไปแล้วกันนะคุณผู้ชมครับไป เอาละครับผมโอ้โหสตาร์ทเครื่องสตาร์ทติดง่ายเนาะลูกพี่เนาะ <laughs> ไป เฮ้ยมี คลิกซ้ายคลิกขวาคืออะไรอ่ะ ฮะ ไม่เห็นมีหมูเลยไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้โหอันนี้เป็นโทนมันเป็นโทนเสียงที่แบบ จิ้มเข้าไปในหูเลยครับคุณผู้ชมครับเสียงแบบนี้โอ้โหเสียงแบบ โคตรอันตรายอ่ะแบบเสียงแบบจิ้มเข้าไปในหูเลยนะครับเสียงแบบแหลมมากๆอ่ะโทนแบบแหลมเลยอ่ะ ดูดิโทนแบบแหลมเลยนะครับแหลมปี๊ดเข้าไปในหูเลยนะครับ เดี๋ยวไปวิ่งดินก่อนแล้วกันนะครับผม เสียงไม่ค่อยลั่นนะครับ ดำคุณปู่ครับดำคุณปู่ดำของคุณปู่มีไฟด้วยวะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นรถเก่านะครับแม่ ขูดไปตั้งแต่บางคนพัวนี่ขูดแม่งเลย <laughs> ไม่หลบดีนักไอ้บ้า เอาละครับผมไปแล้วกันเลยครับไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับไปกันเลยฝาท้ายตบด้วยนะครับผู้ชมครับมา ดำคุณปู่ครับผมดำของคุณปู่นะครับผม โอเคครับผมรถตักครับรถตักเดี๋ยวหารถตักเก่าๆมาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันดีกว่าคุณผู้ชมอยากดูรถตักไหม นะครับผม ปึ๊บไปกันเลยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาเอาดินคิดว่าน่าจะไปเอาตรงนู้นแหละแต่ผมคิดว่าน่าจะเดินไปเดินรถคุณปู่ไปอ่ะ เดินรถขุดไปอ่ะเดินรถขุดคุณปู่อ่ะดีไหมหรือว่าจะไม่เดินเดินไม่ได้วะรถขุดคุณปู่มันเดิน มันเดินแล้วมันค้างอ่ะเดี๋ยวรถขุดคุณปู่โอ้เลยอ๋อมันมีรถลากอยู่นี่หว่า โอ้สบายเลยโอ้โหสบายมีรถลากอยู่ก็สบายเลยเอาไหนวะ เอาหลงทิศหลงทางไปมั่วแล้วเนี่ย มีรถลากอยู่พอดีเลยคุณผู้ชมนู่นรถขุดอยู่นู่นเดี๋ยวไปตักดินนะครับอันนี้น่าจะเป็น ผึ้งนะครับที่เลี้ยงผึ้งนะครับ ผม โอเคเดี๋ยวเอารถดำเอ้ยรถหัวละเอ้ยรถขุดคุณปู่ไปเนาะ เอาเฮ้ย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  โอ้โห โอเคทำการบูรณาการเรียบร้อยนะครับผม ว้าวทำการบูรณาการเรียบร้อยแล้ว เสียงเดินไม่มีเลยวะ มีอยู่แต่เบามาก ไปไปไป โอ้นี่มี สาย พวกพืชก็จะพืชขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไป เขาเรียกว่าอะไรเอาไปตักดินให้รถดำนะครับ ดำปู่นะครับผม ค้าง ดำปู่เจอกับขุดปู่ครับผม นะครับคุณผู้ชมครับ ใครจะเก่ากว่ากันนะคิดว่าน่าจะรถขุดเก่ากว่านะครับ เดินขึ้นได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวช่างโง่คอออกไปดูก่อน ติดอะไรวะ ไม่มันก็ไปติดอะไรนั่นอ่ะอันตรายนะคุณผู้ชมค่อยๆขึ้นนะครับ เวลาขึ้นเดี๋ยวก็ถ่วงสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมนะ เดี๋ยวถ่วงสักนิดนึงถ่วงไม่เฉยๆครับไม่ให้มัน หงายหลังไง นะครับผม อันนี้ปิดประตูนะครับปิดประตูแต่ว่าเปิดกระจกข้างหน้านะครับผม ไม่มีแอร์ครับคุณผู้ชม รับลมรับลม ฟืบเอาละครับหอมนี่ครับผม ฟืบมันตรงปะเนี่ยลูกพี่ ไม่ตรงนะครับไม่เป็นไร นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปตักดินให้ฟุตโซ่นะครับผม แบบนี้ก็เข่าขนาดนี้ก็หากินได้นะคุณผู้ชม หากินได้เหมือนกันหากินได้เหมือนกันนะครับผม มันเอาขึ้นยังไงวะ หากินได้เก่าเก่าแบบนี้ก็หากินได้ ไปไปไป ย้ายไปไกลย้ายไปไกลตรงถนนไปตักดินตรงถนนเส้นนั้นเองนะครับผม ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเอ้ยมันมีเฮตติกด้วยนะครับผม อ๋อมันมีเฮตติกด้วยนะอ๋อยกหัวได้อย่างเดียวเนาะ ดูเครื่องได้นะครับนี่ครับ อ๋อแล้วก็อันนี้มีติ๊กปิดบังฝุ่นด้วย พับบังฝุ่นด้วยนะครับ เจนพี่เจนเดี๋ยวฟุตโซ่ไปลอง เดี๋ยวไปลองก่อนฟุตโซ่นะครับผม ไอ้หนุ่มฟุตโซ่นะครับผม super long front นะครับ <laughs> มั่วครับผม ไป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  นะครับ เจอกับคุณปู่นะครับผม VS กับคุณปู่นะครับ นี่ครับผมเอ้ยตามจริงเรามาตักตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยแต่ว่าไปตักนู่นดีกว่า อันนี้หม้อแปลงไฟฟ้านะครับอย่าไปอยู่ใกล้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวโดนช็อตนะครับผม เจอกับคุณปู่หน่อยเป็นไรไหนดูเด้ มันต้องบอกคนเด้ นะครับซุปเปอร์ลองฟอนต์นะครับนี่ครับเจอกันคุณปู่นะเอ้ยคุณปู่แล้วกันนะผมนี่เดี๋ยวมาตักตรงนี้เลย ปึ๊บ โอเค ไปเดี๋ยวผมไปเอารถดำมาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยอันนี้มา รถดำผมอยู่ไหนอ่ะคุณผู้ชมอ๋อนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวผมเอารถดำก่อนแล้วกันนะไปครับมา อันนี้เพื่อคือปุ่มติ๊กอะไรอ่ะผมงงนานแล้วเนี่ย ปุ่มดำเหรอหรือว่าปุ่มอะไรอ่ะ ปึ๊บไปเลยไปเลย ฟุตโซ่โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก ฟุตโซ่ครับผมโอ้โหโอ้กระตุกกระตุกกระตุก เอออุ้ยกระตุกกระตุก โอเคจอดตรงนี้เลย เอาละมาเดี๋ยวเอาลงกันเลยแล้วกันนะครับ ตัดเครื่องครับผม แม่คุณปู่ตั้งแต่ไปทำเครื่องมาดีสบายเลยเนาะลูกพี่เนาะ สตาร์ทก็ง่ายนะผม เบิ้ลเล่นแม่งเลย เบิ้ลเล่นซะเลย คือคุณปู่ครับ คุณปู่เจอกับฟุตโซ่เดี๋ยวนี้เป็นยังไงวะคุณปู่เนี่ย ฟุตโซ่ฟุตโซ่ฟุตโซ่โอ้ชันจัดเลยว่ะ ดูอย่างนี้มันชันเนาะคุณผู้ชมเนาะ แต่ก็ลงได้ไม่เป็นไรเห็นไหมพอลงแล้วมันก็ไม่ได้ชันอะไรมากมายนะ ปึ๊บโอ้ชันอยู่นะ ชันอยู่ชันอยู่โอ้พระเจ้า ไอ้หนุ่มตีเจอกับฟุตโซ่นะเอ้ยไม่ใช่ไอ้หนุ่มไอ้คุณปูนะครับผม นี่คุณปูเจอกับฟุตโซ่สักหน่อยหนึ่งเนี่ย มานี่ฟุตโซ่ มันจะอันนี้ยังไงวะผมงงมากเลยเนี่ย มันไม่ให้มันจมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ จมยังวะ ปึ๊บจมไหมเนี่ย ปึ๊บโอ้โหไม่จมว่ะทำไงวะทำไงมันถึงจะไม่จมวะผมงงมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเขาบอกให้กดเลข0นะครับ อ๋อมันก็ยังจมอยู่ดีอ่ะ ปืนมานี่มานี่มานี่นี่ ไอ้หนุ่มตี เดี๋ยวผมจะทำการ ตักดินนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ผมไม่ได้ใช้จอยนะก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะผม เอ๊ะ หรือว่ามันจมอ๋อมันอ๋อไม่จมไม่ได้หรอ ไม่มันต้องจมเอ้ยมันไม่จมก็ได้ไม่ใช่หรอ อันนี้คือแบบมันไม่จมเลยเนี่ย โอ้พระเจ้าเอ้ยหรือว่านี้จมแล้ว มันตักดินไม่ได้เลยพระเจ้าเอ้ยโอ้ตักดินไม่ได้เลยคุณผู้ชม เดี๋ยวกันนะ ตักดินไม่ได้เลยว่ะอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมมันตักดินไม่ได้เลยอ่ะ หุ่นเพ่งเด้งอย่างเดียวเลย อ๋ออะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม ผมงงมากเลยเนี่ย โอ้โหมันก็ยัง9กด9เพื่ออะไรวะ9 9มันก็ไม่รู้อ่ะ โอ้แม่งตักดินแบบโคตรยากอ่ะโคตรของโคตรยากอ่ะ เด้งเด้งจัดเลย โอ้ไม่เป็นไรชาวบ้านมา แม่งตักดินยากชิบหายพระเจ้า ตักดินแม่งอย่างยากเลยคุณผู้ชมโอ้โหพระเจ้าเอ้ย อ่ะฟุตโซ่ครับผมอุ้ยมีเงานกเลยอุ้ยมีควันด้วยเว้ย หน้าไปลุยโคลนดีว่ะ อุ้ยผมชอบควันดำผมชอบควันดำอันนี้เราขับมาเมื่อกี้มันมีปะควันดำอ่ะ อาจจะมีเหรอเนาะเพราะว่า แต่ว่าเราอยู่มุมมองภายในไง นี่ครับฟุตโซ่ครับผมฟุตโซ่เจอกับคุณปู่ครับโอ้โหพระเจ้า เจอกับคุณปู่หน่อยเป็นไรฟุตโซ่ฟุตโซ่นะครับผม ไอ้หนุ่มฟุตโซ่ไอ้หนุ่มฟุตโซ่นะเอ้ยไม่ใช่ฟุตโซ่นะครับผมนี่ครับ ฟุตโซ่ฟุตโซ่เจอกับคุณปู่นะครับมา เป็นไปได้ยังไงครับคุณผู้ชมครับ โอ้มันทำไมมันไม่ตรงกลางเลยวะ ผมยังไม่รู้นะว่าการใส่ดินของเขาจะเป็นยังไงครับแต่ว่าแม่งการตักดินคือลำบากชิบหายเลยครับคุณผู้ชมครับ ผมยังไม่ได้ดินสักแอะเลยเนี่ย โอ้พระเจ้าเออผมยังไม่ได้ดินเลยเนี่ยคุณผู้ชม อันนี้ผมใช้เมาส์ขับด้วยนะ ดูดิหักมาขนาดนี้มึงดินมึงยังไม่เข้าอีกเหรอ โอ้ยไปพอแล้ว โอ้โหพระเจ้าหักมาขนาดนี้ดินแม่งยังไม่เข้าบุกกี่เลยปะโถเอ้ย เป็นใครใครก็ร้อนอ่ะเอามาดันโอ้โหเรียบร้อยมันเสกอะไรบ้างนี่มัน นี่มันพูนพูนน้อยมันพูนพูนน้อย บัดโถเอ้ยมันพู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 นดูพูนพูนหน่อยเดี๋ยวลูกเพ่ โอ้ผมแล้วโอ้ โห เซ็งชะมัดเลยคุณผู้ชมมันตักดินไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ คือมันทำให้มันเอาตรงๆมันต้องทำให้บุ้งกี่มันจมเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่ว่า มันทำยังไงน่ะมันกด X มันก็ไม่จมอ่ะ นี่ครับไอ้หนุ่มฟุตโซ่นะดูฟุตโซ่แล้วกันนะครับนี่ฟุตโซ่ฟุตโซ่นะครับผม ฟุตโซ่แล้วกันนะครับนี่ครับ ไปเดี๋ยวเอาฟุตโซ่ไปดำดินดีกว่าไหมคุณผู้ชม ฟุตโซ่ไปดำดินฟุตโซ่ไปดำดิน กระตุกกระตุกกระตุก ไปครับไปไปไป ใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็น เมื่อกี้ยังควันดำอยู่โอ้นู่นไงควันดำโอ้ควันดำปีเลยคุณผู้ชมควันดำปีเลยคุณผู้ชม อ๋อ ควันดำปีครับโอ้โห โซ่ควันดำปีเลยโอ้โหวิ่งดินในป่าครับแม่บรรยากาศแบบเหมือนนาบ้านๆเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ วิ่งผ่านป่านะครับวิ่งผ่านหมู่บ้านนะคุณผู้ชมครับ โอ้โอ้โอ้นี่น่าจะเป็น อะไรบดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อะไรบดก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะไปครับป้า ใครมันมากู้กูอยู่นี่วะ จัดไปครับจัดไปเลยจัดไปเลยจัดไปเลยเลี้ยวเลยครับเลี้ยวเลยฟุตโซ่ฟุตโซ่ ฟุตโซ่มาแล้วโอ้ดูควันดิคุณผู้ชม พัวไอ โอ้มองไม่เห็นลูกพี่ โอ้โหควันดำปีเลยคุณผู้ชมควันดำปีเลยไปครับป้า ฟุตโซ่ครับผมแหม เดี๋ยวฟุตโซ่ไปลองดำดูดีกว่าวะ ไปเลยครับผมไปเลย โอ้ซิ่งจัดเลยคุณผู้ชมซิ่งจัดเลยอู้วิ่งเป็นร้อยเลยว่ะขนดินวิ่งเป็นร้อยเลยอ่ะโอ้โหดูแซงนะดูแซงนะ มาแซงชุบโอ้โหเร็วเลยครับ โอ้วิ่งดินกี่กิโลครับเนี่ย โอ้ไปกี่โลครับเนี่ย โอ้โหทุกคนวิ่งตามไม่ทันเลยอ่ะคุณผู้ชม สวัสดีครับมาเทดินให้แล้วครับเทตรงไหน ตรงไหนตรงนี้เหรอ มันซื้อที่ยังเนี่ย <laughs> ซื้อที่ยังวะ ซื้อที่ยังเนี่ยไหนวะเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ยแล้วแมปมันไม่ตามอ๋อซื้อหมดแล้วซื้อหมดแล้ว เทไหนเทไหนลูกพี่ โอ้โหพระเจ้าเอ้ยตอนนี้คือมันสุดแมปแล้วอ่ะคุณผู้ชม เราเดินไปได้ไม่ไกลนะครับ เราเดินได้ถึงไหนวะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ถนนเส้นนี้ก็เข้ามาได้นี่หว่า บ้านหลังนี้มันมีอะไรเฮ้ยแบบนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะมากเลยนะคุณผู้ชม ฟุตโซ่ครับฟุตโซ่เดี๋ยวฟุตโซ่เอาลองเอาฟุตโซ่ไปต่อพ่วงดูไหมคุณผู้ชม ถอยก่อนแล้วกันนะครับ ปื๊ดผมประเทในป่าเลยคุณผู้ชมเอ้ยโดนหลอกหรือเปล่าวะเนี่ยเงินอยู่ไหนวะเนี่ยเงินอยู่ไหนเนี่ยเงินพระเจ้า หลอกประเทในป่าหรือเปล่าเนี่ย มีหนองน้ำปะเนี่ย มีหนองน้ำหรือเปล่ามีหนองน้ำหรือเปล่า อ๋อ ดำกันเลยครับถอยมาดำกันเลย ดำตรงนี้เลยแล้วกันนะครับลูกพี่ครับ นี่บ้านคนนะครับผมเดี๋ยวเก็บตังค์กับเจ๊คนนี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่จ่ายโดนอะโดนกระทืบนะครับผม โอเค จึ๊บ เอาละตรงนี้เลยตรงนี้เลยดำเลยครับดำเลยฟุตโซ่ฟุตโซ่ดำเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่าฟุตโซ่ดำแล้วครับฟุตโซ่ดำเลยโอเคโอ้ต้นไม้บังว่ะคุณผู้ชม หาเดี๋ยวกันนะทำไมมันเร็วจังอะ โอ้ค้างแล้วทำไมมันเร็วจังอะลูกพี่ ดำให้มันสูงๆหน่อยดิพระเจ้าเอ้ย ตบท้ายหน่อยตบท้ายโชว์หน่อยเยอะ นี่ นี่ตบท้ายจบพัว โอ้ควันเยอะใช่ไหมเลยดูดิ โอ้ควันอย่างเยอะเลย มันน่าจะมีเสียงตบท้ายด้วยเนาะคุณผู้ชมเนาะ ฟุตโซ่มาดำครับฟุตโซ่ โอ้โหควันกระจายเลยคุณผู้ชม ควันกระจายเลย แหมโอเคผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ ฟุตโซ่ ฟุตโซ่ฟุตโซ่ลุตโซ่นะครับผม